สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำตัวโปรแกรมนะครับ เป็นโปรแกรมแปลภาษาแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คล้ายๆกับโปรแกรม อ่าที่เรียกว่าวุ้นแปลภาษาของโดเรมอนนั่นแหละครับ โดยที่เราจะเป็นคนพูดนะครับ อ่าอยู่ฝั่งคนพูด แล้วก็ส่งลิงก์นะครับ ส่งลิงก์ตัว คนฟังเนี่ยไปให้คนฟังนะครับ แสดงว่าเราจะส่งให้ใครก็ได้นะครับ เราพูดแค่หนึ่งครั้ง ส่งให้คนฟังห้าคนนะครับ ก็จะได้ยินคำแปลทั้งหมดห้าคนเลย ก็หมายความว่าเราจะสามารถใช้แบบออนไลน์ได้ครับ ใช้แบบตอนประชุมออนไลน์ สัมมนาออนไลน์สำหรับคนที่แบบว่าในห้องประชุมมันอาจจะมีฝรั่งด้วย หรือมีต่างชาติด้วยนะครับ เราพูดไปแล้วก็แปลให้คนที่อยู่ในห้องประชุม หรือว่าสัมมนาฟังได้เป็นภาษาอังกฤษเลย แปลแบบเรียลไทม์นะครับ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นแบบเราไปประชุมหรือไปสัมมนาเนี่ยก็จะมีซับให้อ่าน นะครับ อาจจะแปลแล้วก็อาจจะมีซับให้อ่านนะครับ บางทีอาจจะ อ่านไม่ทันหรือตัวเล็กไปนะครับ มันอาจจะ ไม่สะดวกนะครับ แต่คราวนี้เราแปลไปที่คนคนนั้นเลยนะครับ อาจจะคนคนนั้นอาจจะใส่หูฟัง นะครับ แล้วก็เปิดเว็บหรือเปิดแอปทิ้งไว้นะครับ เขาก็ได้ยินนะครับไปเรื่อยๆ เวลาที่เราพูด อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ แต่ตอนใช้งานมันอาจจะติดๆขัดๆบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าผมทดลองโดยการใช้เครื่องเครื่องเดียวนะครับ ปกติแล้วมันอาจต้องใช้หลายเครื่องในการทดลองนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับว่าใช้จริง ตอนที่ใช้หลาย ๆ เครื่องจะเป็นยังไงครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันสามนะครับ มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองครับที่ผมทำไปแล้วครับ มันไม่ได้มีความสามารถอะไรที่มากมายกว่าเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองครับ มันใช้งานต่างกันเฉยๆนะครับ ก็ไปหาดูได้ครับว่าเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองทำงานยังไง คราวนี้เรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะมีโหมดการใช้งานครับ มีผู้พูดกับผู้ฟังครับ ให้เราเลือกไปที่ผู้พูดเลย พอเลือกไปที่ผู้พูดแล้วเนี่ยก็จะมีลิงก์นะครับ ถ้าเราเอาไปวางที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะสามารถออนไลน์ได้นะครับ ก็คัดลอกลิงก์เลย เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดแท็บใหม่ครับ วางลิงก์คนฟัง หน้านี้ก็จะเป็นหน้าคนฟังนะครับ นี่มาเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ก็จะมีให้เลือกครับว่าจะพูดอัตโนมัติหรือเปล่า หรือจะใช้หรือว่าจะเพิ่มความเร็วในการฟังหรือเปล่า นะครับ ต่อมามาหน้าที่คนพูดครับ ตรงนี้ก็จะมีเลือกไมโครโฟนครับ ก็กดไปที่ไมโครโฟน แล้วกดเริ่มฟัง พอกดไปที่เริ่มฟังแล้วเนี่ย ก็จะมีตัว เบราว์เซอร์เนี่ยขึ้นซอสมาครับว่าเราใช้ไมโครโฟนอันไหนเป็นตัวพูดนะครับ บางคนอาจจะมีไมค์แยก หรือว่ามีตัวอุปกรณ์นะครับ ก็เลือกไปครับว่าใช้ไมค์ตัวไหนในการพูดนะครับ อันนี้ผมใช้โน้ตบุ๊กในการทดลองนะครับ ก็จะเป็นไมค์โน้ตบุ๊ก สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ?
Hello.
อ่ะผมกดหยุดก่อนครับ ถ้าผมไม่กดหยุดแบบกดพูดไป มันก็จะพูดไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็นหน้าคนพูดนะครับ หน้าคนพูดก็จะมีพูดอัตโนมัติด้วย ตรงนี้เห็นไหมครับ ผมก็อาจจะเอาออกก่อนนะครับ ไปที่หน้าคนฟังครับ เห็นไหมครับ หน้าคนฟังก็จะมีเหมือนกับหน้าคนพูดเลย แต่แค่พูดไม่ได้แค่นั้นเองครับ ฟังอย่างเดียว มีประโยคขึ้น มีคำแปลขึ้น แล้วก็เดี๋ยวจะมีเสียงด้วย อ่าแต่ผมไปที่หน้า คนพูดนะครับ เรากดเริ่มฟังใหม่ วันนี้คุณจะไปเที่ยวที่ไหนดีครับ อากาศดีมากเลยวันนี้
Where are you going today? The weather is great today.
อ่าเสียงที่ได้ยินก็คือเสียงที่หน้านี้ครับ อ่าที่หน้านี้นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับวิธีการใช้งานอ่าเดี๋ยวผมลองไปที่หน้าคนพูดนะครับทำไมวันนี้คุณไม่ออกไปเที่ยวไหนเลย อากาศก็ดีนะเนี่ย
Why don't you go out today? The weather is good.
วันนี้คุณอยากจะไปทานอะไรดี คุณไปกับผมไหมครับ วันนี้ไปทำงานที่ไหนครับ อ่าที่เห็นนะครับ คือเวลาพูดเนี่ย มันจะให้ delay ในการเก็บคำอะประมาณ สาม วินาทีนะครับ พอ สาม วินาทีปุ๊บเนี่ย เขาจะเก็บคำไปแปล แล้วก็ส่งไปนะครับ ในพอหมด สาม วินาทีเราสามารถพูดต่อได้เลยนะครับ มันก็จะแปลให้ตามลำดับ อ่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ สวัสดีครับ คุณชื่ออะไรครับ น่ารักจังเลยครับ ขอเบอร์โทรหน่อยได้ไหมครับ แล้ววันนี้คุณจะไปเที่ยวที่ไหนครับ อ่ามันจะเป็นแบบนี้ครับ คือมันจะเก็บคำที่เราแปลให้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะแปลตามลำดับ มันจะไม่แทรกกันนะครับ วิธีการทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า เอาไว้ใช้งานในห้องประชุมก็ได้ ใช้อบรมออนไลน์ สัมมนาออนไลน์นะครับ หรือว่าใช้ในการ คุยงานอ่าก็ได้นะครับ ใช้ได้ หลายแบบหลายวิธีนะครับ ก็แอปนี้ครับเป็นแอปแปลภาษาแบบเรียลไทม์ที่สามารถส่งลิงก์ ให้คนฟังนะครับ แต่ละคนได้ครับ ไม่ต้องมานั่งแปล ในห้องครับ พูดคำหนึ่งรอแปลคำหนึ่งพูดคำหนึ่งรอแปลคำหนึ่งครับ ก็สามารถส่งลิงก์เนี้ยไปให้คนฟังได้เลยนะครับ ก็สำหรับแอปนี้ครับ ก็วุ้นแปลภาษาแบบเรียลไทม์นะครับ สามารถส่งให้ ใครๆฟังก็ได้นะครับ อะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับ คราวเนี้ย อ่าจะมีฟังก์ชันที่ผมใส่ไว้นะครับ ก็คือ เช่นภาษาจีนอย่างนี้ครับ อ่าก็ใส่ภาษาจีนให้ลงไปครับ มันก็จะแปลเป็นภาษาจีนให้ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ อ่า สำหรับคนที่อ่าอยากจะซื้อตัวระบบซื้อโค้ดซื้อเขียนโปรแกรม หรือว่าอยากจะสร้าง จะทำอะไรครับ ก็สามารถติดต่อมาที่ Line แอดใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ โอเคครับ ความสามารถก็ประมาณนี้นะครับ สนใจก็แอดแอดไลน์แอดใต้ล่างคลิปมาได้เลยครับ